7 ขั้นตอนนะครับลดไขมันทำพร้อมกันได้ทั้งครอบครัวนะครับมีอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่อายุเยอะอายุน้อยนะครับเดี๋ยววันนี้หมอหนึ่งยกตัวอย่างให้ดูด้วยนะเพราะว่ามีนักเรียนของหมอหนึ่งคนหนึ่งนะครับเขาเข้ามาเรียนเสร็จปั๊บเขาเอาเทคนิคที่หมอหนึ่งสอนน่ะเอาไปสอนคุณพ่อเขาที่อายุเยอะแล้วอะแล้วเขาผอมได้ด้วยนะเขามีความสุขกันทั้งครอบครัวเลยเดี๋ยวหมอหนึ่งสรุปให้ฟังครบทุกแง่มุมที่คุณควรจะรู้จะได้เอาไปดูแลให้คนในครอบครัวของคุณสุขภาพดีต้อนรับปี 2024 ปีนี้นะครับสวัสดีครับผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตคิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับก็ตามธรรมเนียมนะครับก่อนที่เราจะไปคุยกันวันนี้ในเรื่องของ 7 ขั้นตอนลดไขมันทำพร้อมกันได้ทั้งครอบครัวเพราะว่ามีนักเรียนของหมอหนึ่งเนี่ยเอาไปทำเสร็จปั๊บแล้วก็ไปให้คุณพ่อทำด้วยซึ่งคุณพ่ออายุเยอะแล้วแล้วเขาก็ผอมด้วยนะแล้วเขาก็ดีใจมากเพราะว่าหลายคนเคยคิดว่าอายุเยอะแล้วเนี่ยจะผอมไม่ได้พอเราผอมได้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมการเดินแล้วก็เดินสะดวกขึ้นโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ค่อยมารุมเร้านะครับเพราะฉะนั้นตั้งใจฟังให้ดีแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ตามธรรมเนียมนะครับก่อนอื่นนะก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆของเราคนนี้ซึ่งเป็นเพื่อนๆคนที่จุดประกายให้หมอหนึ่งทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับนะเพราะนั้นก็อยากให้ทุกคนปรบมือนะครับนะปรบมือเป็นกำลังใจให้เพื่อนคนนี้ด้วยแล้วก็อยากให้ได้แรงบันดาลใจกลับไปเนาะเพื่อนคนนี้เนี่ยเขาเข้าเรียนกับหมอหนึ่งในคอร์สกลุ่ม VIP ไปนะครับเขามาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ยเขาน้ำหนัก56นะแล้วก็ลดไปจนเหลือ 48 ทุกวันนี้น้ำหนักก็ยังไม่ได้ขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าเขารู้แล้วว่าร่างกายของเขามันทำงานยังไงใครที่ดูคลิปอื่นๆของหมอหนึ่งในช่องมาก็จะรู้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การลดน้ำหนักให้เร็วนะแต่มันคือการลดยังไงให้ยั่งยืนบางคนเนี่ยอยากลด20กิโลใน1เดือนพอลดเสร็จปั๊บมันลดผิดวิธีอ่ะสุดท้ายก็กลับไปโยโย่ใหม่วิธีแบบนี้ไม่ถูกต้องจะลดจะเร็วจะช้าไม่สำคัญเท่าลดแล้วยั่งยืนหรือเปล่านะครับเนาะเพราะฉะนั้นของคนเนี้ยก็ลดไปได้8กิโลเขาบอกเขาดีใจมากแล้วก็เริ่มไปปรับอาหารกับการออกกำลังกายให้คุณพ่อดู keyword คำนี้เลยนะตอนนั้นคุณพ่ออายุเท่าไหร่ 86 เพราะฉะนั้นถ้าเทคนิคที่หมอหนึ่งสอนทุกคนไปเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มเรียนหรือไม่ได้อยู่ในกลุ่มเรียนอ่ะถ้าคุณพ่ออายุ 86 เขาทำได้อ่ะคุณก็ทำได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกตัวเองว่าจะทำไม่ได้บางคนน่ะกลัวไปก่อนโดยที่ฟังแล้วยังไม่ได้ลงมือทำเลยแล้วคิดว่าตัวเองทำไม่ได้จริงไหมนะครับเนาะน้ำหนักก็ค่อยๆลดนะของคุณพ่อท่านนี้นะครับก็ลดจาก 73 เหลือ 67 นะครับถามว่าสำหรับคนสูงอายุลดได้แบบเนี้ยเยอะไหมเยอะนะเพราะอะไรถามว่าคนอายุ 86 ออกกำลังกายหนักๆได้ไหมยก weight training ได้ไหมวิ่งวันหนึ่ง10 กิโลได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นวิธีที่เหมาะสมเนี่ยกับการลดน้ำหนักกับการลดไขมันเนี่ยมันจะต้องไม่ยากจนเกินไปและไม่ได้อดอาหารไม่ได้ออกกำลังกายหนักจนเกินไปมันถึงจะเป็นวิธีที่ทำแล้วมีความสุขนะครับนะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังต่อเนาะคราวนี้พอไปออกกำลังกายก็มีแต่คนทักว่าผอมหุ่นดีพุงหายไปเยอะนะครับหน้าตาสดใสผมว่าสุดท้ายแล้วคนเราเนี่ยเราจะมีความสุขในชีวิตนะครับเวลาอายุมากขึ้นเนี่ยเรื่องเงินทองเราจะมีความสุขกับมันน้อยลงแต่เราจะมีความสุขกับการที่เราได้อยู่กับครอบครัวและการที่เรามีสุขภาพดีพอที่จะใช้ชีวิตของเราเนี่ยในแบบที่เราอยากใช้ไปไหนมาไหนได้สะดวกไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเนาะนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนในกลุ่ม VIP คนนี้ด้วยนะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า 7 ขั้นตอนนะครับ 7 ขั้นตอนที่ลดไขมันแล้วทำพร้อมกันได้ทั้งครอบครัวเนี่ยมันมีอะไรบ้างอ้อแต่พอดีมีคนหลังไมค์มานะครับถามว่าตอนนี้เนี่ยถ้าจะเข้ากลุ่มเรียนแบบนักเรียนท่านเมื่อกี้เนี่ยหมอหนึ่งบอกตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะเดี๋ยวลืมนะว่ายังเข้ากลุ่มได้นะครับแล้วตอนนี้ใครที่เพิ่งมาฟังคลิปย้อนหลังเนาะหมอหนึ่งอัดคลิปนี้ตอนต้นปี 2024 ซึ่งจริงๆแล้วกลุ่มเรียนลดน้ำหนัก VIP ของหมอหนึ่งเนี่ยหมอหนึ่งเปิดมา 3 ปีละและณตอนนี้จะเป็นการอัปเดตนะครับความรู้ในการลดน้ำหนักครั้งใหญ่ของกลุ่มนะครับซึ่งประมาณสิ้นเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้าจะได้ลงคลิปที่เป็นคลิปอัปเดตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแป้งโปรตีนไขมันอะไรต่างๆนะครับแล้วก็จะมีพวกคลิปย่อยๆด้วยหลายๆคนบอกว่าคุณหมอคะลดน้ำหนักเนี่ยอยากได้กำลังใจจากคุณหมอเยอะๆนะครับผมก็จะพยายามหาคำถามของเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยแล้วก็เอามาทำคลิปที่น่าสนใจแยกไว้ให้ด้วยบวกกับแรงบันดาลใจในแต่ละวันเพราะฉะนั้นใครที่อยากเข้ากลุ่มเรียนด้วยติดตามหมอหนึ่งมานานแล้วแล้วยังไม่ได้เข้ากลุ่มเรียนนะอย่าพลาดเด็ดขาดเพราะว่าเรากำลังจะมีอัปเดตเทคนิคการลดน้ำหนักใหม่ของปี 2024 ที่อยู่ในนั้นนะครับก็จะกระชับขึ้นแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยมีหลายคนเนี่ยเคยฟังมาหลายคลิปแล้วแต่ถามหมอหนึ่งว่าคลิปมันต่างกันยังไงนะครับก็จะบอกก่อนเลยว่าคลิปที่อยู่ในกลุ่มเรียนลดน้ำหนักของหมอหนึ่งเนี่ยหมอหนึ่งจะเรียงมาให้แล้วว่าในแต่ละวันคุณต้องทำอะไรบ้างและจะมีอธิบายเกี่ยวกับน้ำหนักตัวของคุณว่าน้ำหนักตัวของคุณเท่านี้สารอาหารจริงๆที่มันควรจะเหมาะสมมันจะควรจะเป็นประมาณเท่าไหร่โดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องทำอาหารเองไม่จำเป็นที่จะต้องชั่งน้ำหนักอาหารอะไรใดๆเพราะว่าหมอหนึ่งจะมีเทคนิคในการคำนวณสารอาหารโดยที่คุณเนี่ยบางทีใช้ตามองอย่างเดียวคุณก็รู้แล้วนะครับเนาะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ @healthyhero หรือดูรายละเอียดที่อยู่ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับนะก็จะได้ทันโบนัสในการอัปเดตคอร์สครั้งใหญ่ด้วยเลยนะครับหรือในอีก3ปีเนี่ยจะมีการอัปเดตอีกนะครับหรือ5ปีจะมีการอัปเดตความรู้ใหม่ๆอีกคุณก็จะได้สิทธิ์ในการอัปเดตนะครับก็คือเข้ากลุ่มครั้งเดียวก็ได้อัปเดตฟรีตลอดชีพไปเลยนะครับเนาะอ่ะคราวนี้กลับมาสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้นะ7ขั้นตอนเนี่ยหมอหนึ่งขอแบ่งออกเป็น3อันง่ายๆสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นลดน้ำหนักแล้วไม่รู้จะทำอะไรนะอันที่1นะครับคือเรื่องของการกิน อันที่2คือเรื่องของการหลับ และอันที่3นะคือเรื่องของการ ขยับตัว อยากให้จำง่ายๆนะครับกินหลับขยับตัวกินหลับขยับตัวอันเนี้ยหมอหนึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากหนังสือเล่มหนึ่งเขาชื่อหนังสือ Eat Move Sleep Eat คือกินใช่ไหม Move คือขยับตัวแล้วก็ Sleep คือหลับนะครับ Eat Move Sleep กินหลับขยับตัวเพราะว่าอะไรเพราะว่า1วันมี24ชั่วโมงคนเราทำงานไป8ชั่วโมงถูกไหมนอนอีก8ชั่วโมงส่วนอีก8ชั่วโมงก็เป็นเวลาที่ได้ใช้ชีวิตยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนบางคนทำงาน8โมงเช้าถึง4โมงเย็น4โมงเย็นถึงเที่ยงคืนก็คือเวลาใช้ชีวิตของเราแล้วก็เที่ยงคืนถึง8โมงเช้าคือเวลานอนเนาะไอ้ช่วงเวลาทั้งวันเนี่ยมันก็จะปนกันอยู่แค่นี้กินหลับขยับตัวที่เป็นเรื่องหลักๆที่เราต้องเข้าใจนะครับคราวนี้การที่คนเราจะผอมได้เนี่ยทำไมนักเรียนของหมอหนึ่งคนเนี่ยเขาถึงผอมได้แล้วเขาเอาเทคนิคที่หลายๆคนเข้าใจว่ามันจะมีแต่คนที่อายุน้อยทำได้กลับเอาไปสอนคนอายุ86แล้วเขาผอมอ่ะเพราะสิ่งสำคัญคือวิธีลดน้ำหนักที่ยั่งยืนจะต้องไม่ใช่วิธีลดน้ำหนักที่อดอาหารและไม่ใช่วิธีการออกกำลังกายหนักเด็ดขาดเพราะแต่ก่อนคนเราเข้าใจผิดๆคนเราเข้าใจว่าคนเราอ้วนจากการที่อะไรจากการที่เรากินเยอะเขาก็เลยแก้ปัญหาด้วยการอดอาหารคือกินน้อยๆเราเข้าใจว่าเราอ้วนเพราะเราไม่ออกกำลังกายเราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการออกกำลังกายให้มันมากขึ้นซึ่งจริงๆมันใช่ไหมมันไม่ใช่คนออกกำลังกายน้อยๆแต่ผอมยังมีเลย เพราะอะไรเพราะคีย์หลักๆเกิดจากการกินนะครับใครที่ไม่เคยติดตามหมอหนึ่งมาก่อนเลยนะครับก็ต้องเข้าใจเรื่องนึงก่อนซึ่งหมอหนึ่งจะพูดทุกคลิปนะเป็นธรรมเนียมเลยก็คือเรื่องอะไรเรื่องระบบพลังงานร่างกายของคนเรามีระบบพลังงานอยู่2อย่างคือใช้น้ำตาลกับแป้งเป็นพลังงานหลักและใช้ไขมันเป็นพลังงานหลักแต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้แล้วเลยทำให้อ้วนคืออะไรรู้ไหมเกิดจากการที่ร่างกายของคนเราเนี่ยถ้ามีน้ำตาลมันจะใช้น้ำตาลก่อนเพราะน้ำตาลเนี่ยมันเผาผลาญง่ายมันวิ่งเข้าร่างกายเสร็จปั๊บผ่านประตู1ชั้นปริ้งเผาผลาญเป็นพลังงานได้เลยแต่ไขมันไม่ใช่ไขมันเนี่ยวิ่งเข้าโรงงานเผาผลาญในเซลล์ของเราปั๊บผ่านประตู2ชั้นตรวจสอบหลายอย่างหน่อยซึ่งหมอหนึ่งคงไม่พูดศัพท์การแพทย์อะไรเยอะแยะนะอยากให้เอาไปใช้ได้อยากให้เข้าใจร่างกายเฉยๆเพราะฉะนั้นร่างกายเนี่ยถ้ามีน้ำตาลมันใช้ง่ายกว่ามันจะใช้น้ำตาลก่อนเพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยที่อ้วนมันมักจะอ้วนจากน้ำตาลที่มากเกินไปนะครับที่มากเกินไปคืออะไรบางคนเครียดหิวอยากกินน้ำตาลบางคนเช้ามาอยากสดชื่นกินน้ำตาลและน้ำตาลเนี่ยเวลากินแล้วมันก็อยากกินอยู่เรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยถ้าอยากจะผอมนะให้ทำอะไรเอ่ย ให้งด อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นน้ำตาลหลายคนฟังมาหลายคลิปแล้วหมอหนึ่งพูดแบบนี้เกือบทุกคลิปเลยแต่ยังไม่ได้เริ่มลงมือทำเวลาที่ดีที่สุดที่คุณจะเริ่มลงมือทำคือตอนไหนรู้ไหม ตอนนี้เพราะอะไรรู้เปล่าขนาดคนอายุ86เอาไปทำเขายังทำได้เลยทำไมคุณจะทำไม่ได้ถูกไหมครับเนาะแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องตัดน้ำตาลทุกอย่างออกจากชีวิตนะไม่ใช่นะน้ำตาลที่คุณควรตัดออกจากชีวิตก่อนคือ1น้ำตาลที่มาจากเครื่องดื่มเช่นน้ำอัดลมชานมไข่มุกกาแฟ 3 in 1 กาแฟใส่น้ำตาลต่างๆนะครับพวกน้ำผลไม้นะพวกเนี้ยตัดได้ตัดไปก่อนเลยเพราะอะไรเพราะว่าน้ำตาลมันเยอะมากและอีกอันนึงที่ควรตัดก็คือพวกน้ำตาลที่อยู่ในขนมขนมเบเกอรี่ขนมโดนัทขนมปังต่างๆพวกเนี้ยน้ำตาลเยอะมากแต่ในพวกอาหารที่เอามากินในชีวิตประจำวันเนี่ยเราอนุโลมได้นะบางคนบอกว่าคุณหมอคะในน้ำตาลนั้นก็มีอาหารอันนี้ก็มีอาหารโอ้จิตตกแล้วค่ะลดน้ำหนักไม่ได้แน่เลยไม่เกี่ยวน้ำตาลที่อยู่ในอาหารเนี่ยถ้าเป็นอาหารตามสั่งที่เราสั่งแบบตรงนั้นเลยนะครับเขาทำใหม่ๆเลยบอกเขาได้เลยว่า ขอน้ำตาลน้อยๆนะคะไม่ใส่น้ำตาลนะคะเดี๋ยวปรุงเองอะไรก็ว่าไปนะแล้วแต่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเป็นอาหารตามสั่งเนาะก็บอกใส่น้ำตาลน้อยๆไม่ใส่ชูรสอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าเป็นอาหารที่เขาทำมาแล้วแล้วก็ตักบางคนทำงานอยู่ในสำนักงานอยู่ในโรงงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็มีโรงอาหารแล้วเราก็ต้องตักเป็นอาหารตามสั่งนะ3อย่าง40 4อย่าง50เราเลือกไม่ได้เพราะเขาทำมาเสร็จแล้วสิ่งที่เราเลือกได้คืออะไรรู้ไหมพยายามเลี่ยงส่วนที่เป็นน้ำของอาหารหรือว่าจะเป็นพวกต้มยำเป็นแกงจืดเป็นอะไรน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยนะครับให้พยายามเลี่ยงสิ่งที่เป็นน้ำเพราะพวกน้ำตาลกับพวกผงชูรสมักจะละลายอยู่ในนั้นแหละโอเคเปล่านะมันจะละลายอยู่ในน้ำก็เลี่ยงพวกนั้นเอาแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นงดน้ำตาลแค่เนี้ยแค่อันเนี้ยแค่ข้อที่1นะ1สัปดาห์น้ำหนักคุณลดแล้วเพราะอะไรเพราะร่างกายของคุณน้ำตาลเริ่มน้อยลงเดี๋ยวมันไปเอาไขมันมาใช้เห็นภาพไหมหลายคนไม่รู้จะทำอะไรทำข้อนี้ก่อนเสร็จปั๊บ1สัปดาห์ร่างกายเปลี่ยนแปลงมีกำลังใจเลยหลายๆคนที่ติดตามช่องหมอหนึ่งเนี่ยมาเนี่ยเริ่มจากข้อนี้เลยนะ คือกล้าไงกล้าที่จะลองทำก่อนแต่หมอหนึ่งบอกก่อนนะว่า3วันแรกที่คุณเริ่มตัดพวกน้ำตาลที่ออกจากชีวิตคุณไปเนี่ยนะมันจะมีภาวะโหยน้ำตาลนิดหน่อยแต่ไม่ได้ถึงกับอยู่ไม่ได้ไม่ใช่ถ้าคุณตัดพวกเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลออกไปแต่คุณยังกินน้ำเปล่าอยู่นะวันแรกนะร่างกายมันเราเนี่ยมันจะเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นคือเคาะประตูป๊อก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 ไปกินน้ำตาลสิเธอเคยกินน้ำตาลนะไปกินน้ำตาลสิแต่ครึ่งชั่วโมงพอเราหาอะไรทำไปเรื่อยกินน้ำเปล่าเสร็จความหิวน้ำตาลมันจะหายไปคุณจำหมอหนึ่งไว้นะความหิวมันจะมาเป็นลูกคลื่นอะไรคือความหิวมาเป็นลูกคลื่นร่างกายคนเรานะมันจะไม่หิวตลอดเวลาหรอกเพราะอะไรเดี๋ยวพอเราไม่กินมันก็ไปเอาไขมันเก่ามาใช้จริงเปล่าเคยทำงานยุ่งๆแล้วไม่ได้กินข้าวไหมนะแป๊บหนึ่งก็หายหิวแล้วถูกไหมเพราะไม่เอาไขมันเก่ามาใช้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอผ่าน3วันไปได้คุณจะได้ลิ้นที่รับรสหวานกลับมาได้เพราะปัจจุบันเนี่ยหลายคนกินหวานก็ไม่รู้สึกว่าหวานหรอกแต่เพื่อนกินปั๊บบอกทำไมหวานจังเพราะอะไรลิ้นเรามันเสียไปลิ้นเรามันรับรสไม่ค่อยดีแล้วแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหยุดหวานได้3วันลิ้นคุณจะกลับมาดีนะครับเนาะเพราะฉะนั้นข้อที่1งดน้ำตาลนะถัดมาข้อที่2อะไรที่เปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้บ้างนะ มันคือแป้งแป้งได้แก่ข้าวเส้นขนมปังพวกเนี้ยนะครับนะเอาแค่3ตัวหลักๆนี้ก่อนนะเผื่อใครไม่รู้จะทำอะไรเพราะอะไรผู้สูงอายุบางคนเนี่ยจะติดนิสัยชอบกินอะไรชอบกินข้าวเยอะอย่าว่าแต่ผู้สูงอายุเลยพวกเราที่นั่งฟังอยู่เนี่ยก็ชอบเติมข้าวเติมขนมปังหรือบางคนชอบกินแป้งเยอะๆคือกินซ้ำซ้อนด้วยซ้ำซ้อนคือ วันนี้กินไม่อิ่มมื้อเย็นโหทำงานมาเหนื่อยมากกินข้าวเติมข้าวเป็น2ทัพพีเป็น3ทัพพีเสร็จปั๊บตบด้วยผลไม้อีกทำไมถึงบอกว่าตบด้วยผลไม้ไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผลไม้ก็เป็นแป้งข้าวเส้นขนมปังผักหัวต่างๆพวกข้าวโพดเผือกมันฟักทองนะครับผลไม้พวกนี้เป็นแป้งหมดเลยแต่มันอาจจะเป็นแป้งที่ต่างชนิดกันนิดนึงตรงที่มันจะมีแป้งที่มีใยอาหารกับแป้งที่ไม่มีใยอาหารอย่างพวกผักหัวข้าวโพดเผือกมันฟักทองผลไม้มันยังมีใยอาหารแต่บางอันที่ไม่มีใยอาหารคือพวกอะไรขนมปังขาวข้าวขาวเส้นหลายๆเส้นเนี่ยเป็นแป้งล้วนๆเลยพวกเนี้ยมันจะไม่มีใยอาหารพอไม่มีใยอาหารเกิดอะไรขึ้นครับแป้งเหล่านั้นจะย่อยเป็นน้ำตาลได้เร็วมากและดูดซึมเข้ากระแสเลือดสุดท้ายเป็นไงสุดท้ายก็อ้วนสิเพราะไปสะสมเป็นไขมันไงเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าเป็นไปได้ให้ลดปริมาณของแป้งลงหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเคยกินข้าว2ทัพพีลดเหลือ1ทัพพีเคยกินขนมปัง2แผ่นลดเหลือ1แผ่นเคยกินผลไม้แบบไม่เคยนับเลยลำไยลิ้นจี่ลองกองเงาะมะม่วงกินได้ไม่อั้นให้ลดปริมาณมันก่อนอย่างน้อยลดลงครึ่งหนึ่งก็ยังดีโอเคไหมนะครับและมีอีกเทคนิคหนึ่งที่หมอหนึ่งใช้นะครับเราเรียกมันว่าไม่ กินแป้ง ซ้ำซ้อน อะไรคือคำว่าไม่กินแป้งซ้ำซ้อนอย่างที่บอกเมื่อกี้ไงมื้อไหนกินผลไม้มื้อนั้นไม่กินข้าวมื้อไหนกินข้าวมื้อนั้นไม่กินขนมปังมื้อไหนกินเส้นมื้อนั้นไม่กินข้าวเห็นภาพเปล่าอันนี้คือไม่กินซ้ำซ้อนคุณจะไม่ได้แป้งเยอะเกินไปเดี๋ยวก็ผอมเพราะอะไรเพราะน้ำตาลมันก็จะน้อยลงนะครับนะถัดมาข้อที่3บางคนบอกว่าคุณหมอคะไม่ให้กินข้าวเยอะอย่างนี้จะอิ่มเหรอคะ คนเราไม่อิ่มจากข้าวครับคนเราอิ่มจากสิ่งที่เรียกว่า โปรตีน 5 โปรตีน ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรที่เกี่ยวกับไต ไม่ได้มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะ คุณกินโปรตีนให้อิ่มได้เลย คนเราไม่สามารถกินโปรตีนเยอะมากๆจนไตวายได้นะ ถ้าคุณไม่ได้มีโรคประจำตัวอยู่เดิม อันนี้หมอหนึ่งพูดในเรื่องของโปรตีนที่เป็นอาหารธรรมชาตินะ แต่ไม่ใช่พวกเวย์โปรตีนนะ เวย์โปรตีนมันเป็นอาหารที่เป็นอาหารสังเคราะห์ เพราะฉะนั้นเราสามารถชงเวย์กิน 5-6 ช้อนได้ อันนั้นนะมันจะไปโหลดไตเยอะ แต่ถ้าเป็นอาหารธรรมชาติ คุณลองนึกสิ คุณเคยกินบุฟเฟ่ต์แล้วพอคุณอิ่มแล้วคุณอัดเข้าไปอีกมันอัดไหวไหม อัดไม่ไหว เพราะร่างกายคนเราเนี่ยมันฉลาดนะครับพอมันอิ่มมันสุดความสามารถในการจะย่อยสุดความสามารถในการดูดซึมแล้ว มันก็จะบอกว่าอิ่มแล้วนะกินต่อไม่ได้แล้วนะ แต่จะใช้เหตุผลนี้ได้กับอาหารที่เป็นอาหารธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะลดน้ำหนักหมอหนึ่งอยากให้คุณเริ่มกินอาหารจากโปรตีนธรรมชาติเช่นเนื้อสัตว์นมไข่ถั่วเต้าหู้พวกเนี้ยก็ได้ทั้งโปรตีนจากพืชและโปรตีนจากสัตว์กินให้อิ่ม keyword คือคำว่าอิ่มเนาะแต่สำหรับใครที่คนในครอบครัวเนี่ยมีผู้สูงอายุอยู่ด้วยแม้จะไม่มีโรคประจำตัวก็ตามนะที่เกี่ยวกับไตก็ควรจะไปตรวจเช็คสุขภาพบ่อยๆ เพราะอะไร เพราะว่าอัตราการกรองของไตของคนเราเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆทีละ 1% 1% 1% แบบนี้ทุกปี เพราะนั้นอย่างท่านนี้นะครับนะที่เขามาปรึกษาหมอหนึ่งเนี่ยคุณพ่ออายุ 86 แล้วเนี่ยก่อนจะปรับโปรตีนเราก็ควรจะต้องดูว่าค่าไตเนี่ยการกรองของไตเป็นยังไงถูกไหมถ้าการกรองของไตยังดีอยู่เราก็กินโปรตีนให้อิ่มได้ ถ้าการกรองของไตยังไม่ดีอันนี้ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนเพราะว่าเราจะต้องลดปริมาณโปรตีนลงเนาะโอเคไหมครับนะเพราะนั้นอันนี้สำคัญมากเนาะและอย่างที่บอกนะอีกข้อหนึ่งข้อที่ 4 ถ้าอยากให้อิ่มนอกจากกินโปรตีนให้อิ่มแล้วคุณต้องเพิ่มสิ่งที่เรียกว่าใยอาหารคือบางคนบอกว่าคุณหมอคะที่ทำงานไม่มีข้าวกล้องเลยมีแต่ข้าวขาวซึ่งข้าวกล้องมีใยอาหารข้าวขาวไม่มีใยอาหารอย่างนี้แสดงว่าผอมไม่ได้ใช่ไหมคะไม่ใช่พูดหลายคลิปมากๆว่าประยุกต์ได้ถูกไหมใยอาหารจากพวกผักอ่ะเราก็กินข้าวขาวบวกผักสิมันก็จะเปรียบเสมือนการกินข้าวกล้องนั่นแหละเพราะมันมีใยอาหารอยู่ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ช่วยได้การกินนะปรับแค่นี้ก่อนเนี่ยคนอายุ86เขายังลดได้เลยแสดงว่าคุณเป็นไงคุณก็ต้องลดได้แต่ต้องเริ่มทำก่อนแค่นั้นนะครับนะคราวนี้สลับมาที่เรื่องการหลับบ้าง เรื่องของการหลับจริงๆแล้วทุกคนรู้ไหมว่าการนอนกี่ชั่วโมงที่ทำให้อายุยืนที่สุด นะมีงานวิจัยบอกว่าการนอนนะครับนะจะนอนได้ดีที่สุดคือต้องเป็นประมาณ 7-8 ชั่วโมง หรือเอาง่ายๆเลยนะเลขที่เป๊ะๆที่เขาบอกว่าอายุยืนที่สุดคือเลข7ชั่วโมง7ชั่วโมงแต่หลายคนเข้าใจผิด7ชั่วโมงของคนที่นอนตี 3กับ7ชั่วโมงของคนที่นอน5ทุ่มไม่เหมือนกัน มันเป็นเรื่องของสิ่งหนึ่งที่เรียกว่านาฬิกาชีวิตนะครับเพราะว่าร่างกายของคนเราเนี่ยมันทำงานฮอร์โมนต่างๆเนี่ยถ้าใครที่เคยศึกษาดีๆจริงๆลงไปจะรู้ว่าอย่างของพวกแพทย์แผนจีนอะไรเขาก็จะมีเรื่องฮอร์โมนเป็นพลังไตพลังอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมนะทั้งหมดมันอ้างอิงตาม พระอาทิตย์นะร่างกายของคนเราเนี่ยสังเกตว่าคนที่นอนหลับเนี่ยถ้าเปิดไฟกับปิดไฟคนปิดไฟเนี่ยจะนอนหลับสนิทกว่าเพราะอะไรเพราะว่าแสงพวกนี้เนี่ยต่อให้เราหลับตานะร่างกายเราก็รับรู้ได้ว่ามันมีแสงหรือเปล่าคนที่ปิดไฟมืดสนิทไม่มีแสงอะไรไปกระตุ้นเนี่ยพวกต่อมฮอร์โมนต่อมไร้ท่อต่างๆมันก็จะหลั่งฮอร์โมนที่ทำให้เราเนี่ยหลับสนิทออกมาแล้วก็เกิดการซ่อมแซมร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นควรจะนอนประมาณ7ชั่วโมงถึง8ชั่วโมงและถ้าเป็นไปได้นะให้นอนก่อนเข้านอนก่อนเที่ยงคืน คือมันยากมากๆที่หมอหนึ่งจะบอกว่าให้นอน 4 ทุ่มครึ่งให้นอน 5 ทุ่มคือแต่ละคนมีการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนกันบางคนเป็น part บังคับว่าจะต้องทำงานแล้วช่วงนั้นไม่ใช่ช่วงเวลานอนแต่ก็อย่างที่บอกนะครับหมอหนึ่งจะสอนนักเรียนในกลุ่มตลอดว่าให้ท่องไว้ว่าดีที่สุดในจุดที่ทำได้ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทำครบ7ข้อนี้แล้วคุณจะผอมไม่ใช่บางคนเนี่ยผอมตั้งแต่ทำข้อที่1แล้วบางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะนอน 7-8 ชั่วโมงได้เพราะว่าอะไรบางคนแบบนอนตีหนึ่งตีห้าต้องตื่นแล้วเพราะว่าต้องดูแลลูกมันเป็น part บังคับแต่ไม่ใช่ข้ออ้างที่จะทำให้คุณไม่ผอมเพราะอะไรเพราะว่าข้ออื่นคุณยังสามารถทำให้ดีที่สุดได้อยู่เห็นภาพเปล่าหมอหนึ่งอยากให้ทุกคนมองทุกอย่างว่าไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่มัน perfect ครบทุกข้อคุณก็สามารถผอมได้นักเรียนที่อยู่ในกลุ่ม VIP ของหมอหนึ่งหมอหนึ่งมีบทเรียนอย่างตอนเนี้ยบทเรียนที่ยังอยู่ในกลุ่มอยู่เนี่ย21บทละเชื่อไหมเขาเรียนกันนะแต่ละคนที่เข้าไปเรียนอะเรียนไม่ถึงครึ่งหรอกเรียนไป13บทเองแต่ทำไมผอมเพราะมันไม่จำเป็นจะต้อง perfect ทุกอย่างแต่ขอให้อะไรทำได้ทำอันนั้นก่อนเท่านั้นเองโอเคเปล่านะครับเนาะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการนอนถ้าเป็นไปได้ก็นอน 7-8 ชั่วโมงแล้วให้นอนก่อนเที่ยงคืนเพราะนอนเที่ยงคืนตื่น 7 โมงเช้าก่อนนอนตี 3ไปตื่น 11 โมงคุณภาพการนอนไม่เหมือนกันนะครับเนาะก็ถ้าใครทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ไม่ว่ากันนะส่วนถัดมาข้อที่6นะครับจะไปอยู่ในเรื่องของการขยับตัวหรือการออกกำลังกายซึ่งการออกกำลังกายหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดมากๆว่าออกกำลังกายออก1ชั่วโมงถ้ายังผอมไม่เยอะต้องออก2ชั่วโมงถ้าถามผมนะประสบการณ์ในการดูแลคนลดน้ำหนักของผมมาไม่จำเป็นอย่าออกกำลังกายเกิน1ชั่วโมงเพราะอะไรรู้ไหมยิ่งออกหนักร่างกายยิ่งเครียดเคยเห็นนักกีฬาไหมที่ออกกำลังกายหนักๆเนี่ยพวกนั้นเนี่ยที่เขาดูดีเนี่ยเพราะอะไรเพราะเขากินถึงและมีอาหารเสริมด้วยนะร่างกายของคนเราเวลาออกกำลังกายหนักๆมันจะเกิดความเครียดเกิดขึ้น ยิ่งเครียดยิ่งออกหนักยิ่งออกหนักยิ่งเครียดส่วนท้ายระบบเผาผลาญมันจะพังเอานะครับเพราะฉะนั้นออกกำลังกายถ้าเป็นไปได้คนที่น้ำหนักตัวเยอะมากๆหรืออายุเยอะแล้วไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเลยนะครับ 5-10 นาทีโอเคคุณลองนึกภาพคนอายุ 86 ไม่เคยออกกำลังกายเลยออกกำลังกายวันแรกครึ่งชั่วโมงไหวไหมไม่ไหวถูกไหมขนาดเราอายุ 30 กว่าๆไม่เคยออกกำลังกายเลยไปออก5นาที10นาทียังไม่ไหวเลยนะเพราะฉะนั้นให้เริ่มต้นจากง่ายๆก่อน 5-10 นาทีเขาเรียกว่าเป็นการเริ่มต้นเพื่อชื่นชมตัวเองยากที่สุดของการออกกำลังกายเนี่ยไม่ใช่ ความรู้ไม่ใช่เทคนิคนะแต่มันคือการเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เริ่มต้นออกกำลังกายอันนี้ยากสุดแต่ทำได้คุณจะโคตรภูมิใจในตัวเองเลยเนาะคราวนี้พอเราเริ่มออกกำลังกายแล้วงูงูปลาปลาผิดๆถูกๆเนี่ย 5-10 นาทีต่อวันเราค่อยมาเรียนรู้ต่อว่าการออกกำลังกายจริงๆจะมีอยู่ทั้งหมด2แบบด้วยกันแบบที่1เราเรียกว่าการออกกำลังกายแบบ weight training weight training อย่าเพิ่งไปนึกภาพว่ามันคือการยกดัมเบลฮึบฮึบฮึบไม่ใช่นะ weight training เนี่ยมันคืออะไรก็ได้ที่มีการใช้สิ่งที่เรียกว่า กล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นบางคนออก squat เป็นการใช้กล้ามเนื้อไหมเป็นอันนี้เป็น weight training บางคนซักผ้าบิดผ้าใช้กล้ามเนื้อไหมใช้นี่ก็ weight training เห็นภาพเปล่าเนาะการ weight training สำคัญยังไงถามว่าอย่างในผู้สูงอายุในคนสูงอายุหรือบางคน 50-60 น้ำหนักตัว100กิโล weight ได้ไหม weight ได้พยายามใช้กล้ามเนื้อให้เยอะขึ้นซึ่งสิ่งสำคัญคือการใช้กล้ามเนื้อที่เยอะขึ้นมันจะช่วยเผาผลาญพลังงานได้เยอะมากคนที่มีมวลกล้ามเนื้อเหมาะสมกว่าคนที่มีมวลกล้ามเนื้อมากกว่าจะผอมได้เร็วกว่าและไม่กลับมาโยโย่เพราะมวลกล้ามเนื้อเปรียบเสมือนเตาเผาพลังงานของร่างกายท่องประโยคนี้ไว้เลยนะเพราะนั้นถ้าคุณจับแขนของคุณแล้วมันมีแต่ไขมันกล้ามเนื้อไม่ค่อยมีเลยอ่ะสิ่งที่คุณต้องโฟกัสคืออะไรกินโปรตีนให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายเพื่อให้ร่างกายเอาไปสร้างเป็นกล้ามเนื้อเห็นภาพเนาะเพราะฉะนั้นสำคัญมากนะครับนะการออกกำลังกายที่ใช้กล้ามเนื้อและข้อที่7นะครับข้อที่7เนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่า weight training ก็ต้องมีการออกกำลังกายแบบอะไรครับแบบ cardio แต่อย่าเพิ่งไปนึกว่าการ cardio คือการวิ่งคือการกระโดดเชือกคือการว่ายน้ำเพราะอะไรถ้าคิดอย่างนี้นะคนอายุ86แบบคนเมื่อกี้แบบท่านเมื่อกี้ลดไม่ได้หรอกหรือบางคนน้ำหนักเกิน100กิโลน่ะว่านึกแบบนี้ปั๊บอยากออกไหมไม่อยากออกแต่ถ้าจะเริ่ม cardio เนี่ยคุณอาจจะเริ่มจากอะไรก็ได้ที่ได้ขยับร่างกายเพราะ cardio แปลว่าหัวใจนะการออกกำลังกายแบบ cardio คือหัวใจได้บีบหัวใจได้สูบฉีดหน่อยในแบบที่เราพอจะทนได้นะเพราะนั้นเริ่มต้นแค่ 5-10 นาทีก็ได้นะอาจจะเริ่มจากการเดินเร็วก่อนก็ได้หรือถ้าบางคนไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเลยนะและไม่บางวันไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายให้เริ่มจากการเดิน 19,000 ต่อวันนะอย่าดูถูกการเดิน 19,000 ต่อวันนะช่วงหมอหนึ่งไปเที่ยวญี่ปุ่นไปเที่ยวเกาหลีเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยกินเยอะมากนะแล้วก็คิดว่ากลับมาอ้วนแน่เลยแต่กลับมาปั๊บน้ำหนักลด1โลแล้วก็นึกเฮ้ยน้ำหนักลดไม่ได้ออกกำลังกายด้วยไปอยู่นู่นอ๋อลืมไปว่าเราเดินเยอะมากถ้าเราเดินเกิน 19,000 ต่อวันเนี่ยอย่างน้อยนะไม่อ้วนขึ้นแน่นอนแล้วพอเราเริ่มหัวใจเราเริ่มแข็งแรงเริ่มอึดขึ้นเราค่อยๆเปลี่ยนเป็นเดินเร็วสลับเดินช้าได้ไหมเห็นภาพไหมส่วนใครที่น้ำหนักไม่ได้เยอะมากอายุไม่ได้เยอะมากอาจจะเป็นวิ่งสลับเดินได้หมดนะครับเนาะสังเกตไหมหมอหนึ่งจะย้ำอยู่คำเดียวอะดีที่สุดในจุดที่ทำได้อาจจะไม่ได้ทำครบได้ทั้ง7ข้อแต่อย่างน้อยถ้าคุณทำได้สัก3ข้อ4ข้อร่างกายคุณมันเปลี่ยนแปลงแน่นอนพอถึงตอนนั้นคุณมีกำลังใจเดี๋ยวคุณจะพยายามไปถึงเส้นชัยให้ได้เร็วขึ้นเองโดยการอันนั้นทำได้ไหมอันนี้ทำได้ไหมแต่อย่างแรกต้องให้ร่างกายเกิดความเปลี่ยนแปลงก่อนไม่รู้จะทำอะไรทำข้อ1ก่อนเห็นภาพเปล่าและอย่าทำคนเดียวนะ เราสุขภาพดีคนเดียวในครอบครัวเนี่ยมันก็จะเหงาๆเนาะไปชวนคนในครอบครัวมาลดน้ำหนักด้วยกันเนาะ2024 แล้วนะครับมีเงินมากมายยังไงแต่ถ้าคนในครอบครัวสุขภาพไม่ดีนะมันก็มีความทุกข์เพราะฉะนั้นทำหลายๆอย่างในมิติของชีวิตให้มันควบคู่กันไปดูแลสุขภาพด้วยดูแลความสุขในครอบครัวด้วยหาเงินด้วยนะครับมันก็จะเป็นชีวิตที่ perfect และมีความสุขโอเคเปล่าเนาะก็7ข้อนี้นะครับลองไปทำดูนะทำไม่ครบ7ข้อไม่ว่ากันแต่อย่างน้อยสำคัญที่สุดคืออยากให้เริ่มต้นลงมือทำนะครับนะก็หวังว่าจะได้ประโยชน์แล้วก็ขอแสดงความดีใจนะครับขอแสดงความยินดีกับนักเรียนท่านนี้แล้วก็ขอขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้หมอหนึ่งเอาเคสนี้มาเล่านะจะได้ให้หลายๆคนรู้ว่าเฮ้ยคนสูงอายุเขาทำได้เราก็ทำได้เหมือนกันนะครับส่วนใครที่จะเข้ากลุ่มเรียนลดน้ำหนัก VIP นะครับก็อย่างที่แจ้งไปตอนต้นคลิปเนาะว่าใครที่เข้ากลุ่มตอนนี้จะได้อัปเกรดนะครับคอร์สฟรีด้วยนะซึ่งก็จะเป็นความรู้ของปี 2024 นะครับเป็นความรู้ใหม่ที่ทันสมัยของปีนี้และในอนาคตนะจะได้โปรโมชั่นพิเศษก็คือถ้ามีอัปเกรดอีกไม่ว่าจะ2ปี3ปีหรืออะไรมีอัปเกรดความรู้อีกหมอหนึ่งก็จะให้อัปเดตความรู้ในกลุ่มนั้นฟรีด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้หวงเลยเอาความรู้ในกลุ่มเนี่ยไปสอนคนในครอบครัวได้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นใครจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ @healthyhero หรือดูลิงก์ที่อยู่ในคอมเมนต์นะครับนะแล้วพบกันในกลุ่มนะครับปีใหม่แล้วมาลดน้ำหนักกันครับ
ชมคลิปหมอหนึ่งจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอหนึ่งนะครับส่วนคลิปอื่นๆที่น่าสนใจกดดูจากทางซ้ายมือได้เลยครับส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตในกลุ่มเรียนกับหมอหนึ่งนะครับกดดูรายละเอียดจากทางขวามือหรือดูรายละเอียดจากลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับ